ไปเอาของตู้ล่างไฟ support ไอโกโกขึ้นรถมาตีมอยู่ปะเนี่ยเพื่อน
ไปไหน ไปไหนตีม
โอ้ไปก่อนเลย
ไปไหนเอ้ยเอ้ยงานบกอะไรอีกเอ้ยฟิวงานบกอะไรงานบกอะไรกัน
ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนมึงลง
ไอ้ฟิว
ไอ้
รับไว้รับหารับไอ้เบ้หน่อยนะ
เอามาทำอะไร
ไอ้ไม้นนท์กับชูไง
ตอนนี้พอคนหนึ่งแล้วมี80ก้อนอ่ะ
เอาเพิ่มอีกเอาให้ได้สองคนทีเดียว
เออ
โก
ครับพี่ชายว่าไงครับน้ามากอะไรพี่ จะเข้าในบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อดสวัสดีครับพี่ เฮ้ยเย้พี่ต๊อด โอ้โหดูหล่อเลยครับพี่ชาย
โอ้ไม่หรอกน้อง
ว่าไงพี่
คือพี่จะคุยเรื่องไอ้นี่แหละครับไอ้เรื่องสีนี่แหละ เรื่องสีสูทอะสีกรมอะเวลามันยิงอะโดนยิงมันจะเป็นสีดำถูกไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
ก็กลัวแบบเวลาเราไปเล่น airdrop บ้านกันนะครับกลัวแบบว่ามันมีปัญหาแบบว่า มันจะมองไม่ออกถ้าจะไปเล่น airdrop บ้านอะพวกพี่จะบอกน้องๆไว้เลยครับว่าให้ใส่หน้ากากสีขาวไว้ไปด้วย มันเนี่ยมันก็มองออกอยู่แล้วเนาะแค่ใส่หน้ากากถูกไหม ผมคิดว่าไง
มันก็ดูง่ายมันก็ดูง่ายขึ้นพี่ดูง่ายขึ้นครับ
เพราะใช่มันจะได้แบบไม่เห็นแค่หัวอะไรอย่างเงี้ยมันมีสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นหน้ากากนะมันดูง่ายอยู่แล้วเนาะ ว่าโดนยิงล้มอะว่าเป็นหน้ากาก
เข้าใจพี่เข้าใจ
ก็เลยมาบอกโกก่อนครับว่ากลัวมีปัญหากันอนาคตข้างหน้า
ที่ผมก็ไม่อยากมีปัญหากับเสียไม่ได้หรอกพี่ต๊อดแล้วพี่กลับมาอยู่แก๊งแล้วใช่พี่ตอนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ทำใหม่หมดเลย ใช่ครับใช่ ฟ้าก็น่าจะกลับมาทำเหมือนกันครับฟ้า
โทษครับ
โอ้ของฟ้าน่าเป็นห่วง
ไม่ชนครับไม่ชนครับ
ใจเลยโทษครับโทษครับ
ฟ้านี่เริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะ
ศูนย์เลยเหรอ
เหลือ10คน
ฮะเหลือ10เลยเหรอพี่
เหลือ10ครับไปหมดเลยเหลือ10คนเหลือตอนนี้คาสล็อตไป10
พี่ตอนแล้วมันพี่มี
เบอร์ล่างดิ
ทำอะไร โทษทีพี่แก๊งผมอย่างนี้แหละ
อะไรนะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ชนครับมัน
ไม่ผมจะถามพี่ว่า พี่จะใช้สีกรมไปยาวๆเลยหรือเปล่าครับพี่ตอนพี่
น่าจะประมาณนั้นครับ
ทำไมพี่ไม่ใช้สีตอนอยู่ที่นู่นนะพี่ สีนั้นไม่ดี
น้องมันชอบด้วยมั้งมันทำมาแล้วอ่ะมันทำมาแล้วไม่อยากเปลี่ยนบ่อยเอาน่าจะใช้สีนี้ก่อนละครับ แล้วก็ถ้า ลงตัว40 40ใหม่ก็ลองถามน้องๆใหม่ อยากใช้สีอะไรแต่จริงๆมันชอบสีน้ำเงินกัน แต่น้ำเงินสายฟ้ามันใช้อยู่ไง เป็นแม่สีอยู่ก็เลยแบบให้มันพร้อมค่อยไปเล่นกับมันเอา
ให้ผมไล่ให้ผมไล่ให้ไหมล่ะพี่สีน้ำเงินอ่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอกน้อง
แต่พี่อยากใช้ไง ไล่ให้
อันนี้ใส่นี้ก็ได้มันใส่ได้หมดเลย
มันก็ที่จริงผมไม่เราคือที่พอพี่เปลี่ยนแล้วผมก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาแบบตามมาในอนาคตในตัวผมมารับปากพี่ได้แล้วว่าแบบว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกตอนเนี้ยพี่นึกออกไหมด้วยเรื่องตอนที่เราแบบยังไม่มีปัญหากันยังไม่มีนู่นไม่มีนี่กันมันก็ยังไม่มีอะไรพี่แต่ว่า
ครับ อ่าเข้าใจเข้าใจครับ
ถ้าได้ไปเล่นแล้วมันมีอารมณ์ขึ้นมามันได้ปะทะกันแล้วเดี๋ยวมันมาวนเรื่องสีผมก็ไม่อยากต้องมานั่งไล่พี่เปลี่ยนสีอีกพี่ตอนเข้าใจไหมพี่คือมันผมว่าสีอ่ะมันสวยไปพี่ทุกอย่างมันโอเคแต่ว่าถ้าปรับสว่างขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะได้ไม่มีปัญหาพี่ตอนเพราะตอนเนี้ย
อืม ได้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 ครับ
มันค่อนข้างใกล้เคียงดำมากๆเลยพี่อ่ะพี่ยกอ่ะพี่ก็รู้ถูกป่ะอ่ะมองบางมุมอ่ะเมื่อผมมองมุมย้อนเนี่ย
เออรู้อยู่เออ
ได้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 เดี๋ยวอย่างนั้นนะเดี๋ยวให้น้องมันปรับก็ได้แต่ขอเวลาแบบ สักแบบให้มันแก๊งมันลงตัวก่อนได้ไหม
อ่ะได้พี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่
อ่าแต่ถ้าไปเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยพี่จะให้น้องไปใส่หน้ากาก
อ่ะพยายามให้น้องใส่หน้ากากแล้วกันพี่จะได้แบบว่าไม่มีปัญหากันครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ เลยมาบอกไว้ก่อน
เนี่ยส่วนมากพวกพี่ก็ใส่หน้ากากนี่แหละไอ้ขาวๆนี่แหละ
ที่จริงอ่ะพี่เอออะไรเอาข่าวมาเข้าใจอยู่พี่ยกนี่แหละหน้ากากเนี่ยปกติ เพราะอันเนี้ยนี่กลางวันมันก็ยังดูไม่ค่อยยังก็ดูยังดูออกพี่แต่ถ้ากลางคืนมันก็ออกแบบมืดมืดเลยอะพี่ ตอนแรกว่าจะรอไปคุยกับพี่ยกอยู่เหมือนกันตอนแรกไม่รู้ว่าพี่จะกลับ SMD ตอนไหนอะแต่ว่า พอดีเลยพี่กลับมาแล้วก็พี่ยกจบ story พอดีกับไดมอนเฮดเป็นไงบ้างพี่ทั้งสองคน story อยู่คนละฝั่งเลยพี่เนาะเป็นไง
เขาบอก
ใช่
feel เป็นไง
พี่เล่นแค่วันเดียวอะโดนลำเละอะ
<laughs> พี่ยก โอ้โห
<laughs> ส่วนพี่ก็นอนอะไรเย็น7 โมงเช้ากันอ่ะ
อ้าวมึงนอน7 โมงเช้าเหรอมึงน้องบอกว่ามึงไม่เข้ามาเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนกูก็เปลี่ย
อ้าวคืออะไร
นชุดเปลี่ยนอะไรดีกูจะอยู่ให้มันบัฟกูเหรอเพื่อน
ฮัลโหลมันเปลี่ยนชุดได้ด้วยเหรอพี่มันมี story อ่ะ
ไอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเปลี่ยนผมเปลี่ยนผมถอดผ้ากันเปื้อนออกทุกอย่างอ่ะกลมกลืนกันหมดอ่ะแต่หาตัวยากหน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคครับพี่ชายไม่มีนึกว่าไม่มีเปลี่ยนชุดนะพี่เนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคครับ
เปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็หลบหลบหน่อยอยู่ให้เป็น
แล้วตอนนี้แก๊งมีกี่คนพี่ตอนพี่
ของพี่ตอนนี้แม่งเหลือ29ครับถ้าพี่เปากลับเข้ามาสล็อตกับน้องคนหนึ่งกับ
ก็เป็น 30 ใช่พี่หรือว่าเป็น 29
อ่ะ เป็น29ครับเป็น29
พวกไอ้หมึกออกหมดเลยใช่พี่เนาะ
ค่อยๆหาค่อยๆหาครับ ใช่
แล้วหมึกมันทำต่อไหมพี่
คนไหนที่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่มีเวลาอะไรยังไงพี่ก็คัดออกหมดเลยพี่เคลียร์ใหม่หมดเลยครับไม่งั้นมันก็เลื้อรังอยู่อย่างเงี้ย
ดีแล้วพี่ผม มันต้องอย่างเงี้ยพี่มันได้เวลาต้องล้างแล้วพี่แล้วก็ทำใหม่มันจะได้กลับมาเป็นเซตที่แบบว่ารู้ใจแล้วพี่ก็คุมเองเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนเลยพี่
อืมครับขอบคุณครับ
ปัญหาเรื่องคนมันสำคัญที่สุดเลยพี่ต๊อดฝีมือ
ถือว่าไปฝึกงานที่ DMS มาแล้วเกิดประโยชน์เชฟให้3 ผ่าน
หรือว่าทรัพยากรทุกอย่างอ่ะมันก็มา
พี่ ฝีมือพวก skill play ส่วนตัวทุกคนต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่มันทุกวันนี้มันคือของติดตัวสำหรับการเล่น FiveM ไปแล้วพี่ แต่บุคลากรนะพี่หรือว่าเรื่องคนนะมันสำคัญที่สุดพี่ตอดเพราะว่าเวลาเราจะเดินงานแก๊งนะพี่เนาะเรื่องเงิน
อืม
เรื่องงานแก๊ง เวลานู่นนี่นั่นความว่างมันก็คือเรื่องของคนหมด ถ้าคนพี่คุณภาพมันดีหรือว่า
อืม
for แก๊งเพื่อพี่
ใช่แล้วการวางตัวด้วยเรื่องแหลมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันดับหนึ่งเลย
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลยพี่ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ เรื่องอันนี้เลยเรื่องแหลมอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่อยากมีปัญหาเว้ยแบบมันต้องโดนเรียกทีละ 5M 4M อะไรอย่างเงี้ยต้องมานั่งคุยกับน้องๆอย่างเงี้ย
มันเลื้อรังมันเลื้อรังจริงนะพี่มันบั่นทอนเหมือนฟาร์มมาจ่ายเขาอะพี่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วพรุ่งนี้พร้อมไหมพี่ต๊อด
พรุ่งนี้พร้อมครับพร้อมเออพี่ก็เพิ่งด่าบัสไปก็ด่าบัสไปมันบอกมันจะมาขอโทษ โกอยู่พวกคนในแก๊งอะที่เล่นอันนั้นนะครับ
อืม
พี่เรียกไปคุยเลยหลังจบอะ ว่าแบบมึงรู้ตัวไหมเนี่ยมึงพูดแรงจริงนะ
ไม่คุยหรอก มันผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่มันสำหรับพวกผมมันก็อันนี้ไปละ
เออมัน ใช่ก็ มันก็บอกว่ามันก็อยากมาขอโทษเหมือนกันแต่ว่ามันไม่กล้า มันไม่กล้ามันก็จะแบบ มันก็ต้องแบบดูสถานการณ์ว่าตอนนั้นโหแบบ
ไว้ก่อนเลยโอ้โห
ได้ติดกล้องอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากมาขอโทษแบบตรงๆเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยคนดูผมไม่ค่อยได้
มันก็ไม่กล้าเนาะกลัวโดนลำอะไรอย่างเงี้ย
stream เลยนะเว้ยคนดู ไว้ก่อนเลยผมไม่ค่อยได้ stream เลยนะคนดูไอ้เหี้ย
อืม
ทีเรื่องอื่นอะเต็มบบได้ไอ้เหี้ย
มันก็ยอมรับตัวมันอะโอ้พี่บ่นมันแรงด่ามันแรงอยู่เหมือนกันครับ
เข้าใจพี่เข้าใจครับเพราะว่า ก็หลายอย่างอะพี่เนาะผม มองถ้าเป็นถ้าเอาที่พี่ต๊อดผมเล่น story มาเยอะแล้วพี่มันปกติแล้วบัฟกันนะพี่ผมเข้าใจแต่มันรายการแข่งขันนะพี่มันหน้าตาของเมืองอะพี่ต๊อดเอาผมพูดแบบสาระเลยอะพี่เอา
อืมแต่มัน อ่าครับครับครับ เข้าใจครับเข้าใจ
แบบว่าผมไม่ได้แบบว่า เอ็นเอียงหรืออะไรนะพี่มันที่เราเล่นมันก็เพื่อเมืองอะพี่ทั้งสองแก๊งเราอะถูกไหมพี่
อืม อ่าถูกถูกครับถูก
และยิ่งเป็นเจ้าของรายการแบบว่าคนจัดรายการด้วยพี่คนมันมองเข้ามามันก็อยากจะดูแบบว่าเอ้ยซีซั่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะมาเล่นกับเรานะพี่เนาะ
อืมอืมใช่ครับใช่ใช่อันนี้ก็จริงครับ
ผมมาสนุกผมเล่นเต็มที่อยู่แล้วพี่ต๊อดก็รู้พี่
ใช่ใช่ใช่โอ้แต่พี่มือแตกเลยน้อง
โอ้
ทุกวันรู้ป่ะพี่เดินไปไหนพี่คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> เวียนหัวเติม
เหลือเงินติดศูนย์แบบติดลบตอนนี้เหลือ
ไปไกลไกลส้นเท้าเลยตัวนี้
โอ้โห
แค่เจ้าเดียวเนี่ยติดเงินเขาด้วยเนี่ยเจ้าเดียวน่ะ2 ล้านเนี่ยนอกนั้นจ่ายไปหมดละแล้วยืมพี่คิมมา70 ล้านอีก พี่รับมา150แต่จ่ายจริงๆอ่ะจ่ายประมาณ80กับ90
นะ0.7ก็ประมาณนั้นแหละพี่โหหนักเลยนะ
ความจริงมันต้องจ่าย 108M 108M แต่ว่า พี่คิมเขาช่วยรับ10เอ้ย28M ไง
อ่าครับพี่
พี่คิมก็ช่วยมา16เพราะมันน้ำ 0.7
โหแตกเลยพี่เนาะ ผมบอกพี่แล้วผมก็คิดอยู่แล้วว่าทำไมพี่ถึงรับแบบว่าเออถ้าแบบไอ
แตกเลยและ
แต่ไฟแรกมันก็
ไม่รับแล้วพี่เข็ดแล้วพี่เข็ดเลยอะพี่เข็ดแล้ว
แล้วพรุ่งนี้อะเพื่อนพรุ่งนี้ไม่เอาจบซะหน่อยเหรอ
เพื่อนรับไหมล่ะ
โอ้โห
น้ำ 0.5 เขาก็แทงนะ0.5เขาก็เอานะกูบอกก่อน
เพื่อนไม่รับหรอก โอ้โห
0.0.1 พี่ยกรับไหมพี่ผมแทงสัก100
เอาหรอก
ล้านพี่ว่าไงพี่พรุ่งนี้
โอ้โห กูก็โดนดีไม่เอาหรอก
เอา สัก10 ล้านก็ยังดีนะพี่เนาะพี่เลิฟ
โอ้โห อย่าเลยพี่เพิ่งกู้เองพี่เพิ่งเคลียร์นี่เองอะน้องเอ้ย
อ๋อโอเคครับพี่ เออแล้วเป็นไงพี่ยกเคลียร์นี่ตอนนี้ก็เอ้ยตอนนี้รถเอ็มพีเหลือกี่คันเหลือเหมือนเดิมไหมพี่
รถประมูลน่ะเหรอครับ
ครับ
ประมูลเหลือเหมือนเดิมครับเหลือแท็กประมูล2 คันแล้วก็รถก็เหมือนเดิมทุกคันครับทุกคัน
อืม
อยากขายอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่มีเงินใช้เลยว่าจะขายถามไดมอนด์เฮดตอนแรกว่าจะขายไดมอนด์เฮดเขามีเยอะแล้วอะตอนแรกก็จะถามพี่เกตแล้วแหละ
บือบือบือคนดูบือ
แต่ว่าเห็นอยากจะขายให้แก๊งแบบหน้าใหม่มีไฟมากกว่าหรือว่า
อืมอ่ะอันนี้เห็นด้วยนะพี่ที่แบบว่าแก๊งที่จะเข้ามา
ใช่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 แบบว่าอย่างบอลเทนอย่างเงี้ยเขามาตามจีบอยู่เหมือนกัน
อุ้ยตามจีบเหรอ
ใช่ตามจีบรถเนี่ยครับเขาจะขายเท่าไหร่มิสเตอร์บอสนะครับ
แต่พี่ต๊อดผมพูดจริงนะรถอะไม่ตายก็หาใหม่ไปพี่จริงๆนะสุดท้ายผมถึงบอกคันไหนเขาอุ้มได้ไหมพี่อยู่ที่ระบบอยู่ที่การสั่งการไหมพี่ ถูกว่าพี่ต๊อดเอาเงินมาดันปืนดีกว่าผมว่าผมมาสอนที่เป็นเอ็กไปแล้วพี่เป็นไงล่ะประมูลรถมา3-4
อืมแต่มันใช่ใช่
คันสุดท้ายไม่ได้ใช้พี่ไม่มีปืนสักกระบอก ไม่มีปืนไฟไปต่อให้มึงแข่งแค่ไหนมึงก็โดนรีกลับมาได้
อืม
เฮ้ยเอ้าเอ้า
รถแค่มึงขึ้นรถได้คันไหนอะมันก็ยิงอีกฝั่งตกหมดอะพี่ถูกไหมล่ะ
อืม
นั่นแหละพี่ก็
มันมีแค่สองคันครับเอออย่างน้อยขายไปคันนึงก็เรา
ไม่มันก็ยังมีติดแบบว่าเออติดใจพี่อยู่คันนึงอะเนาะพี่
ใช่ครับใช่
โจโฉรับให้ โฉรับอีกแล้วโฉรวยไปไหนไม่รู้งงป้า แล้วพวกไอหมึกมันทำต่อไหมพี่ไอหมึกอะ กากินังมันอะ
น่าจะตอนแรกคุยกับพี่ว่าจะทำที่นี่ตัดสินใจทำที่นี่ตอนแรกจะไปที่ดาวพี่ก็บอกให้คิดใหม่มันก็ลองไปคิดมา ทำที่นี่มันจะทำที่นี่ไปมาปุ๊บ
อ่ะไปมาไปดาวอีกแล้ว
คุยกับน้องๆล่าสุดแต่ยังไม่ได้คุยกับมันนะคุยกับมันสองวันก่อนเนี่ยสองวันก่อนเนี่ยมันให้คำตอบพี่ว่ามันตัดสินใจแล้วว่ามันจะทำที่นี่ ไปมาปุ๊บวันนี้พี่กลับเข้าแก๊งน้องบอกว่าพี่มึกก็บอกว่าจะไปทำที่ดาวพี่ก็เลยงงสรุปยังไง แต่ที่ดาวอ่ะพี่มองแล้วมันเป็นแก๊งเล็กอ่ะมัน25คนมันเล่นไม่หนุกหรอกเนาะ
มันเสียดายพี่ต้องพูดอย่างนี้หรอว่ามันเล่นมันก็สนุกแหละพี่25 คนแต่ว่าสเกลมัน ภาพที่คนเคยเล่น40มาก่อนนะพี่เนาะภาพมันใหญ่ไปแล้วอ่ะมันวิธีการเล่นหรือ
มาเล่น อืม
gameplay การ fight อะไรมันก็ต่างไปแล้วอะพี่
ใช่ใช่ใช่มันก็บอกว่ามันอยากเล่นแบบไม่ต้องเครียดปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ อืมกถินอาจจะลืมด้วยไง แต่ว่าเออมันก็ถ้ามันไม่ทำไม่ไม่ผิดอะไรมันก็ไม่ตีมันไม่ได้อ่ะ
ก็ถึงกระถินลืมมันผมมองว่ามันก็อยู่ที่การวางตัวของมันนะพี่ตอสพี่มันมีวิธีเล่นเยอะมากที่เลี่ยงกระถินนะพี่
อืม
เหลี่ยมของสภานู่นนี่นั่นอะไรมันเล่นมานานขนาดนี้มันรู้หมดแล้วพี่
ใช่ใช่
เรื่องเอาโปรเทคไม่แหลมฟาร์มอย่างเดียวเงี้ย เล่นเป็น phase อื่นให้น้องๆในแก๊งหรือว่าให้
ก็กินังเป็นเทียซิลพี่ไม่เคยเห็นนะเทียซิล25คนอ่ะ จะไปเล่นดาวอ่ะ
โอ้ยพี่ตอสเชื่อผมดิพี่ไอ้หมึกมันมีเด็กมันเยอะคน
ทำไมมัน
เขาเรียกว่าเด็กเด็กฟาร์มมันก็เยอะไม่พอเขาเรียกว่าเด็กเด็กที่มันรักไอ้หมึกอะพี่
อืม
ที่พร้อมจะมาแบบว่าฟังไอ้หมึกแล้วก็มาเล่นกับไอ้หมึกอะมันเยอะพี่
ใช่ใช่พี่ก็งงเออ โกก็ลองคุยกับน้องมันลองให้มันมาลองทำเนี่ยที่
ผมไม่เจอมันในเมืองเลยหายแซบหายไปแล้ว หายไปเลยไม่เจอมันเลยไอ้หมึกอะ
คนดูบอกว่าล็อกกี้ตาแดงก่ำ
โอ้
ไม่หรอก
โห นั่นแหละมันก็สุดท้ายมันก็ อยู่ที่ใครทำอะไรไว้เนาะพี่เนาะสุดท้ายแต่ว่ามันก็ต้องหลบให้เป็นนะอยู่ให้เป็นน่ะอยู่ให้เป็นมันหลบได้หมดแหละ
ใช่ใช่ครับใช่
ไม่งั้นเขาจะมีสภาให้ไม่งั้นมันก็ซื้อเรื่องกันมั่วซั่วเนาะพี่เนาะบ้านป่าเมืองเถื่อนวิ่งไปทงไปแทงกันนะพี่ถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมันก็มีสภาไว้มาเป็นเพราะอย่างนี้แหละให้แบบว่าช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่แหลมจริงๆหรือแบบไม่พลาดอ่ะ สติอ่ะใช้ชีวิตอยู่บนสติมันก็พอแล้วพี่ไม่ต้องอะไรเยอะหรอก ไม่แหลมอ่ะ แท็กเพิ่มอีกคันนะอุ้ยเอาอีกเหรอพี่ตอนแล้วพี่จะขายเท่าไหร่อะพี่แท็กไออีกคันหนึ่งอะพี่ ที่พี่คิดไว้อะไอมันมีพี่มีสองคันให้พี่ใช่ไหม
อะไรนะครับ
แท็กอะ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วที่พี่คิดว่าพี่อยากขายเท่าไหร่พี่
พี่ว่าอยากขาย850ครับตอนนั้นเขามาขอซื้อประมาณ750แต่พี่ยังไม่ได้ตอบเขา เขาบอกไว้คุยกันนะครับมีแต่ว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ขาดสนเงินตอนนั้นพี่ถือ70-80 M ไงไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินอ่ะ แต่ตอนนี้แม่งขัดสนแล้วเงินในบัญชีเหลือพี่เหลือศูนย์ละ
มึงไม่ลองถามโกดูอ่ะเพื่อน
ตัวติดหนี้เขา อีกโกเอาไหมล่ะ
เท่าไหร่นะพี่
850ครับ850
โอ้โหเหมือนฟังผิดเลยแต่850 ล้านเหรอพี่
ไอ้โกแคมหมด
อ่ะใช่หมดแล้วเหรอ โอเค
อืม น้อยใช้คำว่าน้อยดีกว่า
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทดูรุ่นใหญ่ดิเพื่อนสองคนมาดูดิ
สวัสดีครับพี่ยกสวัสดีครับหลุย
ครับน้องเลิฟ
โอ้โหดีครับ
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นพี่ต๊อดล้อเล่น
ไอ้คุยสวัสดีครับหลุยเฮียเหมือนแต่เหมือนอยู่นะเหมือนมาหล่อเลยย้อนไปอ่ะไอ้เฮีย
ล้อเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตีกับแก๊งตัวเองไงพี่ก็เปลี่ยนหน้าไม่อยากเอานั้นเออไม่
อ๋อปลอมหน้าก่อนนะ
อ๋อ
อยากใช้อันนั้นตี
เยอะ
น้องเล่นมันเดียวเองมันเดียว
สวัสดีครับหลุยแม่งทำกูหลุดเลยไอ้เฮีย แล้วเมื่อไหร่น้องหลุยจะกลับมาพี่ชายคิดถึงน้องหลุยใจจะขาดแล้วเนี่ย
น่าจะเดือนหน้ามันครบรอบปี
โบ๊ทโบ๊ทไม่ใช่เดี๋ยวโบ๊ท
ครับพี่
หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งปีหนึ่ง
ว่าจะขอนายกให้แบบช่วยโหวตให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมถึงบอกพี่ต๊อดว่าที่ผมคุยกับพี่อ่ะไอ้โหวตอ่ะพวกผมมาโหวตได้ให้น้องมันกลับมาเล่นได้แล้วแต่ว่าคน <laughs> พี่จำวันนั้นไม่ได้เหรอตอนที่ประชุมเมืองอ่ะที่บอกที่พี่พูดขึ้นมาว่าเออประชาชนทุกคนครับเออแก๊งทุกคนครับอยากให้น้องหลุยกลับมาไหมครับเดี๋ยวโหวตให้ผมดูหน่อยนะโอ้ยเฮียโอ้แม่
<laughs> ได้เข้าใจ อืม โอ้ใบแดงครับมีแต่ใบแดง
ง say no ที่แม่งเขียน NO แม่ง
มันก็หงุดหงิดนะมันก็พูดต่อเลยไอ้เฮียมึงแม่งเป็นอะไรไม่อยากให้กูกลับมากันวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออครบปีแล้วเนาะนานแล้วเนาะที่ไม่เจอน้องมันอะ ครบปีแล้วเหรอพี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่ครบดิพี่มันตอนผมมามันยังอยู่ผมยังอยู่ไม่ถึงปีเลยพี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วครับลอง
ยัง ผมอีก2 เดือนถึงปีเนี่ยผมแปดเอ้ยผมอีกผม10 เดือนแล้วเนี่ย
เดือนเจ็ดนะเดือนเจ็ดนะไม่ใช่เดือนหน้านะเดือนเจ็ดนะ
อ่าเดือน7ใช่ก็อีก2 เดือนนะพี่ครบปี
ใช่ใช่ครับ
เพราะผมมาได้เดือนนึงอ่ะแม่งไปเลยไอ้หลุยอ่ะ
ก็ เสียดายรถประมูลเหมือนกันความจริงอ่ะพี่จะเอารถประมูลไอ้คันที่เองประมูลนะจำได้ไหมไอ้รถไฟฟ้านั่นน่ะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
อ่าครับพี่ใช่ครับ
ใช้พี่เพิ่มอีกนิดนึงยอมเป็นหนี้อีก100 กว่าล้านแม่งได้ละเสียดายเพราะนานๆมันจะมาทีไงแบบ
ไฟฟ้ามันก็หายากจริงพี่แต่
ปีหนึ่งก็ครึ่งครึ่งครึ่งปีอะกว่าจะมาทีอะนอกนั้นก็มีแต่รถประมูลอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันก็เป็นประมูลติดแก๊งแต่ว่าผมมองว่าแท็กยังไงก็โหดนะพี่ต๊อดแต่ว่าต้องลองดูเรื่องโมเดลด้วยพี่โดบอกว่าจะแก้เรื่องรถก็พี่ต๊อดเอ้ยพี่ บอกจะเข้าบอก
ตอนนี้
พี่โกยืมแท็กไปงานร้านไปหนึ่งนะ
จะแก้ ไม่ใช่แท็กกูเอ้ยไม่ใช่
ตอน
อ้าว
แท็ก
เอาไปก่อนก็ได้เอาไปก่อนก็ได้มีรถ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไอ้แบ็คไม่เอาเอาคัน
คันอื่นให้ผมไหม
เดี๋ยวผมไปเอารถนึง
อื่นรถพี่ต๊อด
รู้แต่พี่โกโอ้โห
ได้ลองได้
ไปงัดร้านเอาไปเฮียไปเอารถเขาไปทำไม
อืมนั่นแหละพี่ ก็เสียดายเหมือนกันในราคา400
เฮีย
500อะ
อ๋อ
แต่นั่นแหละ
แต่มันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม
พี่ต๊อดผมพูดจริงนะพี่สุดท้ายพี่ตอนนั้นพี่ซื้อมาก็เป็นหนี้พี่ถูกปะล่ะ
เอ้มันเป็นงาน อันนี้แหละ มีอยู่มี
มันก็จะ
ใช่ใช่
กิน
เพิ่มพูนไปเรื่อยๆอะพี่
ใช่ใช่ แต่ใจจริงอ่ะพี่อยากขายให้แบบ ในราคาที่ตรงใจอ่ะแค่นั้นเอง ได้กำไร100 200ก็เอาแล้ว
ไอ้โบ๊ท
สองร้อยอ่ะ200ก็
หืม
พี่ต๊อดจะขายแท็กเนี่ย850 ล้านเพื่อนว่าไง
แท็ก
เอา
ตัว
ที่
ถ้ากลับโมเดลเป็น i8 นะ
ไอแปดหรอ
รถดีมากเลยนะบอกให้โบ๊ท
850 ล้านเพื่อน
โอ้ย
เอาแต่ว่าความ
เอาถ้ากลับมาก็เป็น i8 ไง
ความคุ้มมันแบบว่า i8 อ่ะทั้งถึกแล้วก็ยิงล้อยากด้วยเพราะล้อมันมุดซุ้ม
พูดไปเพื่อน โกมาทันไหมตอนที่เล่นอะรถ i8 อะ
ทานพี่เอางี้พี่ต๊อด ผมผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนจ่าย
ผมซื้อแบบผมซื้อเลย850 ล้าน
ผ่อนจ่าย
แล้วแบบว่า แล้วไม่มี
10 0 0 0 0% 10 เดือนได้ไหมพี่
ดาวเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แล้วถ้าเป็นไอ
โห10 เดือนเลยเหรอ
ไส้ ไส้ใน34พี่อะพี่ขายเท่าไหร่พี่ตอน
โอ้โหใส่
ภายใน
ไส้ใน
ในสามสิบ
สาม
โอ้โหยกเอาแต่เครื่องเหรอโบอส
R34 เหรอ R34 โอ้โห
เอาแต่เครื่องเหรอเพื่อน
R34 มันมีนะเขาเอามาเทียบอยู่ล่าสุดนายกมันก็ทำนะมันหาคนทำโมเดลแต่ R34 ไม่น่าทำเพราะมันมีตัวเกมอยู่แล้วอะเห็นปะเคยเห็นยัง
500จ่ายสดไม่ผ่อน
เคยเห็นพี่สวยสวยอยู่มันแบบ
ลองไปดูเนี่ย เหมือนเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลย
เอางี้พี่ตอน
ทำไมเขาไม่เอาลงกันทีมัน
เหมือนเป๊ะเลย
มีสอง choice พี่
อืมครับ
85 80เดือนละ85 ล้าน10 เดือนกับ500จ่ายสดไม่ผ่อน
500โอ้โห500 เหมือนแบบราคาอู้พี่โอ้โห
โอ้โห
เอาเหมือนพี่เอาทุนไปต่อยอดอะเอาทุนไปเติมเอาทุนไปเติมทุน
เอางี้อะ 750อ่ะพี่ลดให้
โอ้โห
จ่ายก่อนก็ได้500อีก250ผ่อนเอาได้ไหม ตามจริงอ่ะมันไม่ขายตามจริงมันจะไม่ขายคืนพี่ด้วยนะ500อ่ะพี่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ดิเราคุยกันแล้วว่า500ตอนแรกมันจะเพิ่มด้วยนะ
ไอแปดอะเหรอพี่
ใช่แต่พี่ตกลงกับมันว่าถ้าน้องจะเลิกเล่นอ่ะหรือว่าน้องยุบแก๊งอ่ะพี่ขอได้ไหมถ้าพี่ขายไปอ่ะครับกลับมาขายพี่ในราคาเดิมได้ไหม มันเอาดอกพี่ด้วยนะตั้ง 200M ตอนแรกพี่ขายมันแค่300เอง
ต่อ เอางี้พี่
มันเอาดอกพี่ 200M อ่ะพี่อยากได้คืนอ่ะ
งั้นอ่ะ งั้นพี่หลอกของเอ็มงั้นพี่ก็ให้ผมสักพี่แล้วกับพี่โดน500ผมขอสัก650แล้วกันพี่อะ
ไอเรื่องดอกอ่ะมันโดนดอกแบบว่าที่เราไปกู้มาจ่ายนะโกมันแบบเจ็บหนักมากเลยนะไอ้คันนั้นเนี่ยไอ้คันเนี้ย
ใช่ใช่ เจ็บ ตามจริงอ่ะพี่ขายให้มัน300มันขายพี่500นะไอ เทีย
โอ้งอม
จริงๆลองถามมัน
อ๋อคือตอนเทียร์ตอนแรกเป็นของไออาร์ไอแปดเป็นของพี่เหรอ
เป็นของพี่ครับเป็นของพี่
อ๋อแล้วพี่ก็ขายให้เทียร์แล้วเทียร์ก็ขายคืน
ก่อน เราจะเข้ามาก่อน
300
ใช่ไหมพี่
เราจะเข้ามาใช่บอส
ใช่ ใช่ใช่ใช่พอไปขายให้เขาในราคา300เขาจะเลิกเล่นเขาขาย500เขาขอแบบขอเพิ่ม200อ่ะ เพราะว่าน็อก
รถมันดีมากเลยนะโก
อยู่ที่หลังพวงมาลัยพี่ยก สุดท้ายแล้ว
อุ้ยคันนี้ไม่ต้องหลังพวงมาลัยเลย
ขับง่ายขับง่ายแท็กก็ขับง่ายครับขับ
มันดีอ่ะ
โอ้ยมันก็
ง่ายเลย
ไอ้เงินมันก็มีแหละพี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเอามาใช้กับรถมันจะคุ้มหรือวะผมไม่รู้อ่ะพี่
มันถามว่าดีไหมมันก็ตามเคสเพื่อนได้อะไรทันนะมัน
เออมันก็จริงแหละ
ก็ได้อะถ้าเล่นไล่เคสเพื่อน
ระยะยาวมันก็ได้ปล่อยชงปล่อยเช่ามันก็เยอะอะพี่เนาะ
ใช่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 ครับ
อันนี้พี่มีเสนอแก๊งอื่นไปยังพี่ต๊อดแบบเรื่องรถอะ
ไม่มีครับมีแค่ไอ้บอลเทนมาตามถามผมอยู่แต่เขาให้700เอ้าจริงๆนะไม่ได้พี่ไม่ได้โกหกไม่ได้พูดไม่ได้ต่างตอแหลเนี่ยอันนี้สาบานจริงๆนะ
บีทีป่ะ
ลองถามก็ได้ลองถามบอลเทนมิสเตอร์บอสก็ได้มาถามราคาผมอะ
ครับพี่
ผมก็ไม่กล้าตอบเขาอะ ผมเคยบอกว่าประมาณ700อะ ตอนนั้นนะแต่นานแล้วอะ ลองโทรไปถามดูก็ได้แต่เขาก็มาถามผมวิธีว่าขายไหม ผมก็ไม่ได้ให้คำตอบเพราะว่าตอนนั้นผมมีเงินอยู่60-70อะไม่ได้เดือดร้อนไงแต่ตอนเนี้ยมันเดือดร้อน
เออเอาไปประมูลรถดีกว่า
เงินไม่มีเลย
มันแพงผมไม่ซื้อหรอกคนดู
ต้องใช้หนี้พี่คิมเอ้ยคนชื่อคิมอีก70โจโฉ100M
โอ้โห
ยกซดอีกโอ้เยอะพี่เป็นหนี้เยอะ
เอาตอนนี้ อืม โอ้โห
เอาง่ายถ้าโดนใบไปก็ไม่เสียดายแล้วอ่ะ
โอ้โห
คุ้มเลย
โอ้โหเอ้า
ไม่เสียดายปืนบวกห้ามึงเหรอมึงอ่ะ
ใช้แล้วเหรอพี่
เออปืนบอกห้าป่ะเสียดายอยู่
เออ
ผมเสียดายนะพี่ปืนห้ามันประมูลไปตีมูลค่าไม่ได้นะพี่พี่ก็รู้ว่าแค่บวกสี่เขาก็หากันได้ควักแล้วพี่ทั่วเมืองอ่ะมันมีเงินยังขึ้นไม่ได้อ่ะพี่เงินปืนอ่ะปืนบวกสี่อ่ะมีเงินอย่างเดียวอ่ะมีเงินต่อให้มี100 M บางทีมึงมาตีบวก400ทียังไม่ติดเลยพี่ถูกปะล่ะ
อืมถูกถูกครับ
มันแพงจริงเว้ยพี่เออ
กาช้าก็จะมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
มัน พี่ว่าจะเติมสัก1.5 ล้านแม่งก็2 ล้านอ่ะ
โอ้โห
มัน คนในเมืองด่ายับไหมเนี่ย
กะฟืดเลยพี่
บอกว่า
<laughs>
มันบอกว่ากูไม่ได้เติมจริงหรอกว่ามันไม่ได้เติมจริงมันเซ่ไงตอนน่ะ
อ้าว
ลืมอ่ะ เลิกเลยบอกว่าตีกับเอ็มดีกูไม่เอานะไม่เล่นกับของเสกนะ ไม่เอานะอย่างนี้อีกเนาะ
เออแต่มันก็เยอะเยอะพี่ที่แบบว่า
ไม่พี่พูดเล่นใครจะไปเติมเป็นล้านมันเติมไม่ได้หรอก
เออผมก็ว่าอยู่มันเยอะอยู่นะล้านหนึ่งอ่ะ
พูดไปเรื่อย
ไม่แต่ว่าถ้า
อาจจะเติมประมาณ200,000 แสนสองแสนอะ
ก็ไม่แน่นะถ้าสมมติว่าเมื่อวานพี่ต๊อดกดอาตาลันต้าไปไอ้โก
โอ้ยสาวฮัก
โอ้โห
ข้างนอกอะจาก3-4 ล้านอะ
เหลือ
ลองไปถาม ลองไปถามเฮียหมัดดู
โอ้
ไม่เหลือลบด้วยเข้าเนื้ออีกติดหนี้อีก
อืม โอ้โห
ลองไปถามเฮียนะพี่ตอนหนักจริงไหมอะช่วงเนี้ย
เพิ่ง มีวงในได้รู้มาหน่อยนิดนึงเหมือนกันพี่ชาย
อืมอืม
อืมรู้ว่าเพิ่งซวยไปเหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่
phone call เลยดิพี่ได้ข่าวใช่ไหม
ใช่ครับ
กิ้งเลยใช่ไหมพี่เนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
โอเคพี่ สู้ๆเนาะพี่ชาย
ครับของครับน้อง
จาก 4 ล้านเนาะพี่เนาะมันเหลือสี่ที่เนี่ยไม่รู้พี่ตอนเนี้ย
<laughs> จริงพี่แย่จริง
โอ้โหทั้งข้างนอกข้างในไอ้โบ๊ทมึงดูเสียงดิ
แบบ ก็มันมีเว็บหนึ่งอ่ะมันอัน200,000มันก็อันได้คนละ200,000พี่ก็อยากแทงตามเพื่อนเนาะ
10 บินอีกแล้วเหรอ
คือเว็บเนี้ยมันแทงได้200,000อีกเว็บหนึ่งมันอัน450,000พี่แทงสองเปิดอ่ะ
โอ้ ยังเดี๋ยวลง
450,000 ฝากเข้าไปแล้วก็ใช้เครดิตแทงอีก200,000เปิดแล้ว600,000อะ
ลง
ใส่ไปประมาณ3-4เปิดอะโหแม่งบางทีก็ผิดทุกคู่บางทีก็ได้บางทีก็ผิดอย่างเงี้ยไปมาไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
สามสี่เปิด โอ้โห พี่ลองไปเปิดสัก2-3 พันไหมนะพี่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเผื่อมันจะแบบว่าเออหาเงินกินหนมเลี้ยงข้าวไอ้สวยอะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะก็พอแล้วมั้งพี่ที่จริงอ่ะ แต่เข้าใจแหละคนมันเล่นมันเลิกยากเลยพี่ เข้าใจเว้ยนะโบ๊ทเนาะ
ขอบคุณมากน้อง
โบ๊ท
ว่าแต่วันนี้รับแทงบอลไหม
เลิกแล้ว
ฮะ
ไปเพื่อน <laughs> เอาจริงดิ
ขายไปเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้โบ๊ทหูไปโคตรอยากได้เลยเฮีย
ไปเพิ่งไปมันเป็นไปของบอสมึงจะขายได้ไง
เอางี้เนี่ยบอลบุนเดลิก้าโบคุ้มไม่กุ้มใจอ่ะ
บุนเดลิก
วันทงตอบโบคุ้มไม่กุ้มใจ
โบ กูเปิดดูแป๊บโบคุมไม่กูใจ
โบคุ้มฟรีออไง
โบคุมฟิออเหรอ
เออ
ไม่ใช่โบคุมเจอฟอร์ไอ้นี้เจอฟอร์ทูน่าฟิออมันเจอกายาลี่มันซีรีเอ
เฮ้ย
เฮียยังอยู่ไหมมีใครรับไปไหม
พี่เพียว <laughs> จำนำอีกแล้วเหรอพี่เพียวเอ้ยพี่ตอนพี่
ใช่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 
อ่ะมีจำนำเท่าไหร่จำนำเท่าไหร่พี่จำนำเท่าไหร่พี่
สัก10ได้ไหม
10 ล้านเหรอ
10พอ ใช่
จำหรือว่าจำหรือว่าขาย
จำ ครับจำขายพี่โอโพส15มันก็ออกแล้วไง เอาสัก 10M พอ
อ๋อจำ10 M แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็มา
มี5ในเซิร์ฟอะ
ไอ้โบ๊ทมึงว่าดูค่ากรุงเทพไหมเพื่อน บอสเพื่อน
เท่ไปอ่ะ
โอ้ อย่าพูดงั้นเลยเพื่อนเสียดายเงินไหวเฮีย
เดี๋ยวคุณดู
มูลค่าไง
เอามาใส่เอามาใส่ที่ก่อนเหรอมาจำ เดี๋ยวกาชาแล้วเดี๋ยวกาชาพี่มาพี่ค่อยเอามาค่อยมาเอาค่อยมาซื้อคืนเหรอพี่ชาย
เออ
โอ้ไม่ได้ซื้อคืนหรอกน้องบอลจบอาจจะได้กลับมาคืนเลยได้ครับ
เฮ้ยแป๊บเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับเฮียเขาอยู่ไหมล่ะ
อ๋อพี่เพียวอยู่ไหมวะพี่โอ๊บ เฮียเพียวเขาอะ
อยู่แต่นั่นไม่รู้อยู่ตรงไหนอะดิ
เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ในบ้านเลย ไม่รู้ไปไหนละ
ดูหาให้
อยู่ขับไทยคานเอ้ยอย่าขับเทสลาไปไหน
เข้าไปเรียกมาดิเข้าไปเรียกมาดิไอ้เค้ก
ขับบอกว่าขับเทสลาไปไหนไม่รู้
อ๋อไอ้เฮีย เฮียงอกไปไหนวะ เอามาเอา
เฮียโป้เคยกล่าวไว้เนาะไม่หมดก็แค่เหลือน้อย
อ่ะ ฟ้าหมุนมันไม่พอดิ เอาเหรอ ปลาเข้าเมืองมาดิปลาเข้าเมืองมาเอาดิ
เอางี้ถ้ามึงอยากเล่นจริงกูมีให้เก้าเอาไหม
35ต้นหนึ่งเพื่อนแป๊บ
มีรุ่นใหญ่อยากได้มีรุ่นใหญ่อยากจำมาดิพี่ตอนพี่
จำเหรอ
อืมเจ้าหนี้พี่อ่ะ
ใครอ่ะโจเหรอ
ถูก
จำมาไหนจำมาไหนครับ
แต่ที่พี่คาบปากอยู่อ่ะ
อืมโฉเจ้าเหรอ
เห็นบอกจะเอานะพี่
ถ้า เอาพี่ให้ได้พี่ให้ได้เพราะว่า
ว่าพี่เพียวพี่เพียวอยู่ไหนมาบ้านไหนอยพี่
มาบ้านครับทำอะไร
ให้น้องมันฟรีเลยก็ได้เพราะว่ามันไม่เอาดอกกับพี่รอบที่แล้วไงมันเห็นพี่แบบเหมือนหมดไฟแบบไม่ได้เข้าเมืองมาเล่นเลย มันก็บอก
อืม
ไม่เอาดอกกับพี่ผมให้พี่เดือนหน้าค่อยมาคืนผมเข้าใจอยู่
โอเคพี่ถ้าพี่ให้แล้วพี่ก็940พี่กิฟต์มาเลยเดี๋ยวผมสานต่อไปให้เอง
อ๋อเดี๋ยวให้พี่จะขอมันผัดอีกเดือนหนึ่งด้วยนะ
<laughs> ขอตอนนี้เลยก็ได้พี่น่าจะได้ยินพี่ตอนเนี้ย <laughs> ขออีกเดือนเลยเหรอพี่ สวย เอาไปไปก่อนนะขออีกเดือนพี่โนไอพี่โคว่าไงพี่
ไม่แน่โกรถสนใจไหม
โอ้ยมันต้องปรึกษาแก๊งพี่มันหนักอยู่นะ
750 จบเลย750ลดให้แล้ว750จบเลยน้อง
ถ้า65มันยังพอยื่นเข้าที่ประชุมได้อยู่พี่750หนักเกินผมเอาไปประมูลรถติดแก๊งดีกว่าพี่เพราะว่าผมอ่ะพี่ก็รู้ว่าพี่ตอนระบบแก๊งของผมมันไม่ได้แบบว่า จะต้องมาหมุนเวียนรถอยู่แล้วพี่นึกออกไหมมันสุดท้ายมันไม่มีใครถือรถเป็นของตัวเองอะต่อให้เป็นรถส่วนตัวมันก็เป็นของแก๊งอยู่ดีนึกออกไหมพี่ มันเป็นระบบแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็เลยแบบว่า
ใช่ครับ
แล้วจะให้เอาเงินส่วนตัวใครมาซื้อเพราะผมก็ไม่ได้เติมกาชากันหนักอะพี่เติมกันหลักหมื่นนะพี่ มันไม่มีใครมีอยู่แล้วใช่ใช่ใช่ฟัง
โอ้แต่เราฟาร์มหนักไงเกมนี้กาชามันก็ไม่ใช่ตลอดไง
แล้วอีกอย่าง
เราเล่นอ่ะส่วนใหญ่
กาชาตอนนี้จะมาก็มารูปแบบไหนเราก็ไม่รู้นะพี่เนาะ
อ่า
เว็บเนี่ย
โอ้
จริงครับ
เรื่องรถพวกผมไม่ฟรีจริงพี่ขนาดรถผมได้ฟรีมาสอยดาวผมยังไม่มีขับเลยตอนนี้ขับอารัม2 XA เนี่ย
อืมใช่
อืมตอนเล่นเห็นเต็มระบบเลยนะ
อ๋อ
ไม่หมายถึงแค่ตอนเล่นเฉยๆพี่
ก็ต้องตอนเล่นก็ต้องเต็มโหพี่มันก็ต้องรถมันก็ต้องอยู่กับคนที่ใช้เป็นรถแล้วเกิดประสิทธิภาพที่สุดไง
อ๋อ เฮ้ยแล้วคันนั้นเราขายไหมเนี่ยในนี่พูดถึงมาปั๊บเลยเนี่ย
อ๋อไม่ขายครับพี่รถแก๊งครับอันนี้โอ้มาโอ้ยเฮียมาเองเลยดีกว่าเอาเฮียขับมาเองเลยเหรอครับ
คันเนี้ย โอ้แม่งเหิด
เทสลาอะครับนี่ครับเฮีย
เฮียไหน
ไม่ครับ
เพียวโอ้ย
อ๋อเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียรับโบคุ้มไม่กุ้มใจไหมครับ
หมอไม่ได้รับนะครับบอล
โอ้โห
โอ้เลิกแล้วเหรอครับเฮีย
ใช่นี่ไงโบ๊ทไง
โอ้ไม่ใช่รับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ
โอ้โห
เปิดทีมีสะดุ้งอ่ะวันนั้นอ่ะ
อืมก็
มีอีกไหมพรุ่งนี้มีอีกไหมพรุ่งนี้มีอีกไหม
เอาอีกได้ไหมเอา ว้าการจะกินแซ่บเลยนี่หว่า
<laughs>
<laughs> โอ้โหเขา ไม่เอาแล้วครับทุกวันนี้โดนด่าเป็นแบบมิสเตอร์บีละทำคอนเทนต์แจกตังค์
<laughs> มิสเตอร์บี STAR TOWN พี่โอ๊คว่าไง
อ่า
มิสเตอร์บี STAR TOWN เฮียชื่อโคตรได้อะพี่ตอนพี่แต่พี่ใจบุญจริงนะ
ไม่เอาดีกว่าที่หลังเอารายการแข่งเมืองอื่นดีกว่าไม่เอาเมืองเราละ
อ๋อพี่ก็ไม่พี่ก็รับคู่อื่นที่มันสูสีก็มีพี่ผมไม่ได้บอกเราไม่สูสีนะแต่ว่า ไม่รู้อ่ะพี่มันพอเล่นในเมืองเดียวกันมันมีหลายอย่างหลายปัจจัยไหมพี่เรื่องจะเรื่องคนเรื่องนู่นเรื่องนี่ถูกป่ะล่ะพี่เรารู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะพี่พวกแก๊งพวกผมเล่นกันผมรู้ใจอยู่แล้วพี่นึกออกไหม
อ่าฮะ
พี่รวมมาพี่จะคาดหวังอะไรกับคนที่รวมมาพี่ หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงเรื่องฝีมือนะพี่หมายถึงว่าความไว้ใจอ่ะพี่ถูกไหมล่ะที่ผมจะสื่ออ่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่ครับเข้าใจ
อีสปอร์ตไหมล่ะพี่ สายเดียวกันด้วยเสียไม่ได้ไรลัก อีกสักรอบไหมล่ะพี่
อย่างนั้นนะอย่างนั้นก็ได้
เอ้ยอย่างนั้นน่าสนุกอยู่พี่เนาะอย่างนั้นค่อย
อืม
มาเล่นกันมันๆดีกว่างั้นอ่ะ เด็กๆบอกตอนรับพอได้ตอนจ่ายพอเลยเรื่องจริงไหมพี่ โอ้โห
<laughs>
ตอสติปันสุกโอ้โห
ตอนรับพอได้พอจ่ายพอเลยโอ้เปิดมาแบบวันนั้นอะ4
อ๋อพี่
ทุ่มรอยืนโอ้โหเรียงแถวเติบอะไม่หมดสักทีอะ
โอ้โห ยิ่งจ่ายยิ่งเพิ่มมาพี่
ใช่ครับ
เอ้ยพี่ตอนมีคนฝากสารมาพี่ โจโฉบอกว่ากูออกดิส STAR TOWN ละเจอกันบอกเงี้ย พอบอกเดือนหน้าบอกออกดิส STAR TOWN เลยพี่ว่าไง
คือยังไงนะครับออกดิ STAR TOWN
มาแซวเขาแซวเล่นเขาแซวเล่น แซวไงไม่รู้ไม่
โชว์เขาไปนี่แล้วซัมเมอร์ฤดูร้อนเขาเป็นหนุ่มซัมเมอร์แล้ว
โอ้ยเขาเป็น เฮียเขาเป็นเฮียอยู่ซัมเมอร์แล้ว
วันก่อนโดนเฮียไปบ้างใหญ่ 50M งอมแต๊ก
ใช่รูทรงรูดเสาหาเด็กอยู่น่ะ
วันก่อนโดนเฮียไป
ไอ้โบ๊ท
ครับพี่
บ้าง
คนละร้านไหม
ใหญ่ 50M งอมแท็กโอ้โห
คนละร้านค่าอะไรพี่
ไปไหนๆก็มาแล้วคนละร้านดีกว่าโกไปปะ
อันไหนได้เอาไหมล่ะ
500,000ก็ได้500,000ก็ได้ไปเลยไปปะ
500,000 ไหมล่ะเอาไหมพี่ตอนเล่นไหมพี่โป๊กเกอร์ใน
เดี๋ยวนี้
เรียก
บ้านไหม
อยากไปย้อน
อะไรนะครับ
โป๊กเกอร์ในบ้านไหม
อยากไปย้อนวัยสถานที่ทำงานของใครบางคนว่ะ
โอ้เกิงเงินอายุกูไม่มีเงินนะกูเหลือแค่10,000นะ
ไม่ก็เข้าในบ้านเลยหรือจะไปโต๊ะพี่ในบ้านหรือไปโต๊ะ
เออมา
บ้านเราดีกว่าบ้านเราดีกว่าบ้านเราดีกว่า
โต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่มา กูเข้าเล่นได้เหรอมันไม่ได้มีอะไร
เล่นได้เล่น
เล่นได้พี่เล่น
เอา
ได้
ได้
มาเปิดประตูเลยน้องเปิดประตูให้แขกเลยเร็ว
ไม่แต่พี่ต้องกดตังค์ก่อนนะ
แต่พี่ต้องกดตามมาก่อนนะกดตามมาก่อนนะ
ไอยก ไอยกเข้าไปยกก็ไปกด
ไปกดไหนอ่ะ
เนี่ยกดข้างๆนี่กดข้างๆเนี่ยพี่
เขาไปกดไหน เนี่ยแลนม่วงเนี่ย
นี่มาละแสนเหรอ
อะไรนะมา500,000
มาเท่าไหร่นะ
500,000